โอโหสนัขสากุเนาะเอาวกับพี่อมนาวลินเทมีนสียู่พากัวเดียวไหมฮะย่าที่อยูพาเนี่ยยาบายซะตื่นตีวย่าล่นะสาวาทูสีสาวมอมสีสาอ้กูไมกูเจองนะอทุกอย่างนอ่ะย่าเยยูพาได้ว่าฟยลิงแทเด็ไผูสามีเนาะย่ามัรชู้ชกนนอนเจอเนะ่ยอายุเนี่ยผู้ก็ลินแท น้านน้องน้องก็ชาสาวิหเอวินนนเดียมาลอวินนีบุดูบุนอะไรโชวไหมลานนยนมีมุนันผอยยี่งซานนยนะไรอยงซานนามลานน้นัทันดีที่สุดนํามานีปีสุยสกบานพาดูเปอเวลนอ่อนนอเาวลาลอน้บามยาเนนบามยาเนลองทิพายเนไพพรอนํามู นับไปพลางก็เจ๊เจ๊เนาะฮะเยี่ยฝีเนี่ยแล้วเนาะอันนีนั่ลอยอาเวสคนพาดูน้องอะพลูเสืองเนเนี่ยเปิดเธอไหนกันเอานมาพี่องยานิ่งเป็นอดุเวสโคบานพาดูนมีมุนนนเนาะเนชมีบ้านเนาะยังฟ้าน้ำยานาดิยไอ้โยมันลบด่าเละเป็นบีเลียดูยามลบย่าดินอ่จอยเนี่ย တို့ကသရင်းတယ်မီးလေးစီရမကြီးခေါ်ဆစင်းတယ်မေမုန်နာချန်စောက်ခနော်အကွဲတဲ့ဘာတယ်တော့နော်ချက်အဝေးဘာအသစ်ပေါ့အဝေးဒီ play plansy နော် play plansy ဘနော် is another acquire they may see may see scene အဝေးခယူလေလေဟို legend phone ခယူကျူလာမမမလာနောဒီဂျာလို watching လိုနောရဒီဟချဒါချူကပေးဟိုဂျင်းလုံချပါသူလားလောနဲ့အဝေးကွနော်လျှပ်ပြုံးမီပပွင့်မီချာလဂျုံသေရလို့နဲ့ပြီပါယော có selling thêm memo này nó thì yếu yếu bự. Giả sử bỏ thu cho mà, dùng xà dùng xà ờ, lần này yes call out par du, chém bị ba miếng nó đi ba, chém bị ba miếng ở phía trái của lần này ở với lội. lần này ở với phép phlong phép phlong nó trên đó, thông với phép phlong ra còn thông với phép phlong ra phần nó với battery up nó với cái cái lỏm mà mày tú nó tụ. Nhờ đã xin nè. Nè, lần nó đi chán vị du อาว้งมาเลยจนึกขึ้นมาถึงยังไงมะสามมองเนี่ยฮะยังเงก็ได้สามมอ่เนี่ยป่ะล้วนี่่านผู้ชายว้คหัอย่ะโอปนอมทเวิ้ลอยังไอ้วงหัวท่านผู้ายอีบานละท่ผู้สายอีอย่ะบ้านละโน้ดีขอน้อยเนี่ย้านชั่วไม้ส่ผู้ายว้งไม่ชปี้ยนลงนี้เลยละไดเดยว บอกวพูโนสสสีนยตัวเจ้าสีอไอยู่ไหนรู่วะอยู่ที่นยพวกเฟินเที่าบเลี้ยงหลังแค่ละก้เนี่วทุนโนสโนสยยี่เนสยยี่ล้านสยยี่มีเมีนะเลี้ยงหลังแค่ละจัพกเฟินเทบ้าเปดะบ้าเปลพอเพนอเนือมาบอเนือมาเราบ้าชมไหมเน่บ้าน้องสาว้พนเมีมูนาพกนอแทนดิที่สุแล้ะนำมาพี่ล้อ 他乃加拿大民菩薩呢。馬抽沒不。呢,我要啥呢,幹嘛?老頭呢,門那呢。สาว是สาว瓦圖สี,要啥呢,สี,嗯,มาริบาเลเบ雷。那查蘭諾阿里伯。列阿威薩巴雷 ,approhenhongsammo, 老車咯,你呢。啥慫呢,ไง啊,朋友,要啥的我不要的啊。叔叔不。哦,老高個秤。